สวัสดีค่ะ วันนี้มา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้าน Penguin Mobile อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางร้านมี notebook แบรนด์ Lenovo ตัวแรงขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านนะคะ มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ Lenovo Legion Slim 5 นะคะ เป็นตัว Intel Core i7 นะ แล้วก็เป็นความจำที่ 16/512 GB ค่ะ เรื่องหน้าจอนะคะ หน้าจอของเครื่องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 16 นิ้วนะ หน้าจอใหญ่มาก แล้วก็ตัวนี้นะจะเป็น Windows 11 Home SL นะคะ แล้วก็ประกันนะคะในระบบจะถึงเดือน 6 ปี 2027 เลยนะคะ ซึ่งถือว่ายาวมาก แล้วก็เรื่องของการ์ดจอนะคะจะเป็น RTX 4060 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวการ์ดจอตัวแรงมากเลยนะคะ ราคาปกติของรุ่นนี้นะคะ จะขายอยู่ที่ 59,990 ค่ะเพนกวินนะคะขายเพียง 39,900 ค่ะ กระเป๋าอันนี้ให้ด้วยสวยดูดีทันสมัยมากเลยค่ะ ลูกค้าเอาไว้ใส่ notebook หรือว่าใส่ของเข้าไปด้วยก็ได้ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาได้ที่เพจ Penguin Mobile หรือ Official at Penguin Mobile นะคะ แล้วเราก็ยังมีอีก 2 ช่องทางค่ะ ก็คือ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ สามารถ search ได้เลยว่า Penguin Mobile นะสำหรับวันนี้ขอลาเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย